สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับวันนี้ครับ เริ่มต้นกันด้วยคำถามว่า คุณผู้ชมเคยมีปัญหาเรื่องสัญญาณ wifi อ่อนไหมครับ เช่นเราเตอร์ของเราติดอยู่ที่ชั้นล่างครับ แต่เวลาเราขึ้นไปนอนที่ชั้น สอง ครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณ wifi ก็ drop ลงมาจนแทบจะดูอะไรไม่ได้ครับ หรือแม้แต่เดินไปหน้าบ้านหน่อยนึง เข้าไปหลังบ้านหน่อยนึง สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็อ่อนเหลือเกินนะคุณผู้ชมเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ วันนี้ครับเท็ดดี้มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับที่จะช่วยแก้ปัญหาตัวนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ ด้วยราคาเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ นั่นก็คือนี่ฮะตัวขยายสัญญาณครับคุณผู้ชมครับ ยี่ห้อ mercusys ครับผมรุ่น เอ็ม อี สามสิบ ครับ เรามาดูในกล่องแพ็กเกจของเขานะครับ เขาบอกอะไรเราบ้างครับคุณผู้ชมครับ แพ็กเกจเขาบอกอยู่แล้วว่ายี่ห้อ mercusys นะครับผมรุ่น เอ็ม อี สามสิบ ครับ เป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย Wi-Fi Range Extender ครับ มันย่อมาจากอะไรล่ะ เอ ซี ก็หมายความว่าสัญญาณตรงนี้ครับที่เขาใช้จะประกอบไปด้วยสัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ครับ เป็นสัญญาณแบบ สอง ชนิดครับให้เราเลือกใช้ได้ครับ และ หนึ่งพันสองร้อย ก็หมายความว่าเขาสามารถใช้ความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิตครับที่ Dual Band ฮะ โอ้โห เจ๋งขนาดไหนครับ ตรงนี้ก็บอกนะ Built-in Access Point Mode ครับผม Built-in ครับผมไม่ต้องไปต่ออะไรให้มันยุ่งยากเยอะแยะเลยนะครับ Easy One Touch Setup กดปุ่มเดียวก็ใช้งานได้แล้วครับ Eliminate Wi-Fi Dead Zone ครับผมเจ้าตัวนี้เขาบอกไว้เลยว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีหน้าที่ในการขยายสัญญาณ ใครนึกอะไรไม่ออกก็มาดูภาพนี้ครับ เช่นที่บ้านของเรานะติดเราเตอร์ไว้ตัวหนึ่งและระยะเราเตอร์ของเรามันทำงานแค่ในวงกลมสีเขียวๆนี้นะครับ แต่บังเอิญว่าที่นอนของเรามันอยู่ตรงเนี้ยหากว่าเราต้องการจะใช้เราต้องไปนอนอยู่หน้าประตูบ้าน หน้าประตูห้องนอนเพื่อที่จะใช้งานมันก็ไม่โอเคใช่ไหมแต่หากเราซื้อเจ้า mercusys เอ็ม อี สามสิบ ห้าร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้ครับ เอามาแปะไว้ตรงนี้เสียบปลั๊กไว้อีกอันนึง มันก็จะขยายสัญญาณขึ้นมาอีกเท่าตัวทำให้เราอยู่บนห้องนอนตรงนี้ หรือห้องนอนตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ครับ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิตต่อวินาทีบอกเลยว่าดู YouTube ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะจ๊ะตรงนี้ครับต้องบอกไว้ก่อนว่าสินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็มจากบริษัท mercusys ครับผมเสียไม่มีซ่อมนะฮะบริษัทนี้ครับเสียไม่มีซ่อมเปลี่ยนอย่างเดียวครับผมนี่ฮะมีประกันมีอะไรให้เรียบร้อยสติ๊กเกอร์ภาษาไทยเนี่ยนะครับเราอ่านตรงนี้ไปเนาะย้ำอีกครั้งนะครับเสียไม่มีซ่อมนะครับเปลี่ยนอย่างเดียวตลอดระยะเวลารับประกัน หนึ่ง ปีเต็มครับเดี๋ยวเราลองมา unbox ดูครับอันดับแรกที่เราเปิดมาเจอก็จะเจอคู่มือของเขาก่อนเลยครับคู่มือต้องบอกก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมว่าไม่มีภาษาไทยนะฮะแต่ไม่ต้องไปซีเรียสครับเพราะมันแทบจะไม่มีอะไรให้ดูเลย มันใช้งานง่ายมากๆ แล้วคุณผู้ชมที่ดูคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องใช้เป็นทุกๆ คนอยู่อย่างแน่นอนแล้วครับผมเราหยิบตัวกล่องมาข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะมีตัวเจ้า mercusys ครับผม เอ็ม อี สามสิบ ตัวนี้แค่นั้นเองครับผมสายเสยอะไรไม่มีสักอย่างเลยนี่ครับ มีแค่ปลั๊กธรรมดาแบบขาแบนๆให้เราใช้ สอง อันครับผมไม่ใช่ สอง อัน สอง ขาครับผมอันเดียว สอง ขา ในส่วนตัวของเขาอุปกรณ์ที่เราจำเป็นจะต้องเอามาใช้ก็คือนี่ครับผมกางขาเอ้ยไม่ใช่สิกางเสาของเขาออกมาครับผมเขาเป็น สอง ย่านความถี่นะคุณผู้ชม สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ละห้า กิกะเฮิรตซ์ครับคุณผู้ชมครับ มันเจ๋งนะทั้งเล็กทั้งเบาไม่เกะกะเลยนะครับ มี สอง เสาสัญญาณนะฮะการแสดงผลครับผมด้านหน้าของเขาจะแสดงผลในการใช้ปุ่มตรงนี้ครับผมจะมีแสงอยู่ สอง ชนิดก็คือ สีส้มกับสีเขียวครับหากเป็นสีส้มก็หมายความว่าสัญญาณน่ะมันไม่ดีนะ ขยับเข้ามาใกล้เราเตอร์อีกนิดนึงนะจ๊ะหากเป็นสีเขียวแปลว่าเฮ้ยเจ๋งแล้วใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับผมมีไฟบอกตำแหน่งเราไม่ต้องไปงมค้นหาเองว่าเฮ้ยตรงนั้นน่ะสัญญาณมันแรงหรือเปล่าเบาหรือเปล่าดีหรือเปล่าฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานการตั้งค่าอ้อลืมบอกไปครับผม ในส่วนด้านนี้คุณผู้ชมจะเจอกับปุ่ม Reset นะครับ ปุ่ม Reset หรือปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส ครับผมสามารถใช้ด้วยกันได้ สอง อย่างครับ พร้อมกับช่องต่อสายแลนในกรณีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตตรงที่เราต้องการมันไม่แรงอ่ะแต่เราอยากให้มันแรงกว่านั้นก็ต่อสายแลนเข้ามาเลยครับผมซื้อได้ไม่กี่บาทในกล่องไม่มีนะจ๊ะซื้อเลยจ้า
วิธีการเชื่อมต่อไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยครับ นำเจ้า mercusys me สามสิบ ไปเสียบปลั๊กให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะพบสัญญาณ wifi ขึ้นมาชื่อว่า mercusys อาร์ อี สามหกเจ็ดสี่ หรืออาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้ครับ แตะเข้าไปเลยครับ ให้เขาทำการเชื่อมต่อกันกับโทรศัพท์มือถือของเราครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เขาจะมีข้อความเตือนว่าไม่มีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องสนใจครับ ปิดไปเลยครับ แล้วออกมาที่เว็บเบราว์เซอร์ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ในที่นี้ขอใช้เป็น Google Chrome ครับ เมื่อเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วครับ คุณผู้ชมไปที่เว็บไซต์นี้ครับ เอ็น ดับเบิลยู ล็อกอิน ดอท เน็ต ครับ และก็แตะ Enter Go เข้าไปเลยครับ เขาจะพาเรามาที่หน้าเว็บไซต์ของ mercusys เองโดยอัตโนมัติเลยครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ให้คุณผู้ชมใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ จะเป็นรหัสอะไรก็ได้ ซึ่งไม่ใช่รหัส wifi ของเรา รหัสนี้เป็นรหัสสำหรับการเข้าสู่เว็บไซต์ของ mercusys เท่านั้นครับ แล้วก็ใส่รหัสเดิมซ้ำอีกครั้งก่อนกดปุ่ม Login จากนั้นเขาจะพาเรามาที่สเต็ปที่หนึ่งครับ คือการเลือกสัญญาณ wifi ที่อยู่ในบริเวณนั้นครับ ก็แตะเลือกตัวที่เราต้องการใช้ไปได้เลย จากนั้นให้ใส่รหัสซึ่งเป็นรหัส wifi จากเราเตอร์หลักของเราไปเลยครับ จากนั้นให้มาเลือกตัวสัญญาณช่องที่สองที่เป็นสัญญาณ ห้าจี นะครับ แตะเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมครับ เขาก็จะขึ้นรหัสของเรามาให้เรียบร้อยครับ เราก็กด next ไปได้เลย จากนั้นกด confirm ที่ปุ่มมุมขวาด้านบนได้เลยครับ ทีนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะตั้งชื่อ wifi ใหม่ของคุณผู้ชมได้เลยครับ ซึ่ง wifi อัตโนมัติที่เขาตั้งให้จะเป็นชื่อเดิมและลงท้ายด้วย อี เอ็กซ์ ที ครับ คุณผู้ชมสามารถจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นตามที่ต้องการได้ทั้งสองเครือข่ายเลยครับ จากนั้นให้เลื่อนหน้าจอขึ้นมาครับ กดปุ่ม next ครับ เขาจะพาเรามาสู่ขั้นตอนสุดท้ายครับ ให้เราเห็นว่าวิธีใช้งานเป็นแบบนี้นะ จากนั้นเลื่อนมาแล้วกด done อีกครั้งครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีพร้อมใช้งานครับ และเมื่อมาถึงขั้นตอนการเลือกสัญญาณ wifi ครับ ก็เข้ามาเลือกตามปกตินั่นแหละ เราก็จะพบว่ามีสัญญาณเพิ่มขึ้นมาอีก สอง ตัวคือตัว อี เอ็กซ์ ที และ ห้าจี ขึ้นมา สอง ตัวครับ ให้เราเลือกใช้ได้เลย จากนั้นก็ใส่ password ที่เป็น password ของ wifi หลักของเรา แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันก่อนเลยนะครับ ว่าขณะที่ผมยืนอยู่หน้าเราเตอร์ในบ้านผมเนี่ยความเร็วของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ทดสอบกันก่อนเลยว่าในระยะ หนึ่ง เมตรจากเราเตอร์นะฮะดูสิครับ speed มาเร็วปื๊ดเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะลากสายออกไปเพื่อเชื่อมต่อเจ้า mercusys me thirty ข้างนอกกันครับ เพื่อดูว่า speed ที่ได้มา พันสองร้อย เมกะบิต per second เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับก่อนอื่นมาดูตรงนี้ ผลที่ได้รับนะครับนั่นก็คือดาวน์โหลด สองร้อยสี่สิบเอ็ด เมกะบิต per second นะครับ อัปโหลด สองร้อยหกสิบเอ็ด ครับไปเดี๋ยวเราไปทดสอบข้างนอกกันต่อเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านผมนะครับ ในรั้วบ้านห่างจากตัวเราเตอร์อยู่ประมาณ ยี่สิบ เมตร มาทำการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลที่ได้รับครับ ดาวน์โหลดอยู่ที่ สองร้อยสาม เมกะบิตครับ อัปโหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครับ ทีนี้ผมห่างจากตัวเราเตอร์ออกมาอยู่ประมาณ สามสิบ เมตรครับผมเกือบสุดเส้นทางของสัญญาณแล้วล่ะ เราทำการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้การดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าสิบจุดแปด เมกะบิตครับผม อัปโหลดที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปด เมกะบิตครับ เดี๋ยวถ้าเลยตรงนี้ไปอีกนิดนึงสัญญาณก็หมดแล้วครับ ไม่สามารถใช้ได้ตรงนี้คือสุดทางแล้วนะครับ สัญญาณมันขึ้นมาตรงนี้เหมือนจะขึ้นมาเยอะนะ แต่พอเดินอีกประมาณสักสามก้าวน่ะหายไปแล้วครับ ทีนี้เราจะต่อปลั๊กพ่วงของเราครับผมแล้วก็ลากสายออกไปบริเวณทางหน้าบ้านครับ สายปลั๊กพ่วงเรายาวที่สุดอยู่แค่นี้แล้วครับผมเอามาเสียบเสร็จเรียบร้อยครับเปิดสวิตช์ไฟให้เรียบร้อยจากนั้นดูว่าแสงไฟสัญญาณตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็เอามาวางไว้ห่างๆตรงนี้เลยไปเดี๋ยวเราไปทดสอบสัญญาณกันครับ เราจะเปลี่ยนสัญญาณการเชื่อมต่อก่อนนะครับเจ้า wifi ตรงนี้เราเปลี่ยนมาใช้เจ้า mercusys เนี่ยนะครับที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะมี สอง ตัวนะที่มันลงท้ายด้วย อี เอ็กซ์ ที นะครับแนะนำให้ใช้เป็นตัว ห้าจี ตรงนี้แตะเข้าไปเลยครับจากนั้นใส่รหัสผ่านที่เป็นรหัส wifi ของเราที่กำหนดไว้เมื่อตั้งแต่ตอนแรกครับ สัญญาณการเชื่อมต่อของเราเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูครับว่า Speed Test ของเราที่ได้มาอยู่ที่เท่าไหร่ครับโดยการใช้ test ตัวเดิมครับผมอยู่ตรงนี้ครับเราอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของเราเช่นเดิมครับอ้าวมาทำการตรวจสอบกันเลยจ้า นี่คือ Speed Test ที่ได้ครับผมดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมกะบิตครับอัปโหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากการที่ผมห่างจากตัวเราเตอร์อยู่ประมาณ สิบ เมตรครับไปเดี๋ยวเราออกไปนอกบ้านกันดีกว่า ทีนี้เรามาสุดทางเหมือนกันนะครับเรามาทำการทดสอบสัญญาณกันเลยดีกว่าว่าสัญญาณจะขึ้นมาเร็วแค่ไหนครับผมรอแป๊บหนึ่งนะครับทำการทดสอบการดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งครับ
นี่แหละครับจากจุดเดิมที่เราได้มาครับสัญญาณแรงกว่าเดิมถึงเท่าตัวครับมากกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวครับอยู่ที่ดาวน์โหลดหนึ่งร้อยสิบเมกะบิตครับอัปโหลดอยู่ที่ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเมกะบิตต่อวินาทีครับ
เป็นยังไงล่ะฮะคุณผู้ชมครับมันเจ๋งเวลาแค่ห้าร้อยกว่าบาทก็แก้ไขปัญหาความยุ่งยากในชีวิตของคุณผู้ชมไปได้หมดแล้วครับและด้วยคุณสมบัติเด่นๆของเขาครับทั้งการใช้สองย่านความถี่ให้เราเลือกใช้ได้จะใช้แบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์จะใช้แบบ ห้า กิกะเฮิรตซ์ก็ใช้ไปสิครับหรือหากว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันแรงไม่พอก็ต่อสายแลนเข้าไปเซ ก็ใช้งานแก้ไขปัญหาได้เยอะแยะแล้วครับบริษัทอยู่ในประเทศไทยฮะเสียไม่มีซ่อมเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับหนึ่งปีกับห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยคุ้มกว่านี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนแล้วครับคุณผู้ชมฮะตั้งแต่รีวิวสินค้ามายังไม่เคยเจอเลยว่าอะไรมันคุ้มขนาดนี้เสียไม่มีซ่อมเปลี่ยนอย่างเดียวหนึ่งปีคิดเป็นวันหนึ่งโอ้โหมันกี่บาทกันเดียวคิดไม่ถูกเลยลองคิดดูแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมสนใจชอบใจนะฮะสั่งซื้อก็ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี่แหละครับเตรียมไว้ให้แล้วทั้ง Shopee ทั้ง Lazada ฮะคุณผู้ชมรับรองไม่ผิดหวังกับ mercusys me thirty ตัวนี้และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ